เพราะการสมรสครั้งนี้อาจจะเป็นผลดีให้สองสกุลหันหน้าเข้ามาหากันก็ได้ รีบมาเร็วเถอะนะใจผมร้อนยิ่งกว่าไฟ ตามคนยิ่งเร็วมากกว่าลอยสิ
งงอ่ะคนเนี้ยงงมาได้ไงคนเนี้ยมาได้ไง
พอดีว่าผมย้ายกลุ่มแล้วครับ
แล้วคุณมาถ่ายฉันได้ไงฮะ
ผมไม่อยู่แดนแล้วครับ นี่ครับสองคนที่มีแฟนนะครับตรงนี้นะครับ
คนนี้โสดค่ะคนนี้โสด
ชวนไปลอยกระทงได้นะ
อย่ามาพูดจามั่ว
ไม่เกี่ยวนะครับ
ฉันได้นะ
เว้ยแบบว่า
อย่ามาพูดจาซั่วมั่ว
ไปกลับบ้านกลับบ้าน และตอนนี้ครับทุกคนครับตอนนี้เรากำลัง
เรามานั่งรถเล่นดูพลุ
ดูภู <laughs> อุ้ยตรงนู้นสวยเด้อโอ
อุ้ยฝั่ง
สว้ยมากเลยอ่ะ
เราอาจจะเห็นแค่นิดเดียวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่ได้ไปตรงนั้นนะครับ
อยากถ่ายพระจันทร์ที่มันสวยๆมีวิธีปะ
โอ้สวยมากฮะ
ไปวาดเอาใน AI
ไอ้เหี้ย
วันเพ็ญเดือน
เหี้ย
12น้ำตะนองเต็มตลิ่ง
เท่าไหร่ เขาบอกว่าตรงไหน เราย้ายเดินเข้าไปเลย
ไป เราลอยกระทงร่วมสาบานไหมลอยกระทงกัน
เราแก๊งโรงพยาบาล
ณตอนนี้ครับเราถึงสวนลุมกันแล้วนะครับ
เย้ พาอีแฟมมาหาค่าน้ำมันค่ะ
สวนลุม <laughs> หลังจากที่เราผิดพลาดหลายๆอย่างนะครับนี่ครับเรามาลอยกระทงถึงสวนทนเอ้ยสวนลุม
ส่วนลม
สวนทนเนี่ยใกล้แต่สวนลุมมาไกลกี่โมงถามกี่โมง
เวลาแบบ เดี๋ยวเปิดให้
สี่ทุ่มครึ่งนะ
4 ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่งเห็นไหมไม่ได้หลอกนะระหว่างเราเดินไปเราจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะคืออย่างนี้เราอ่ะกำลังหาปั๊มเติมน้ำมันใช่ไหมแล้วก็เราก็ปวดฉี่มาก
ใช่เราปวดฉี่เราคือโอ
ใช่ อ๋อเราก็ถูกแล้วทีนี้ผมก็พยายามแบบเฮ้ยหาที่ลงที่มันแบบเฮ้ยใกล้ที่สุดสรุปแม่งไกลกว่าเดิมนะแล้วทีนี้เราก็แบบเอ้ยในโรงพยาบาลก็ได้มึงมันใกล้สุดแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยพอเราเข้าไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับก็เอารถไปจอดเขาก็บอกว่ารออยู่นี่แหละเดี๋ยวเอารถก๊อฟมารับอะไรเงี้ย
เราด้วย รีบไง เดี๋ยวเอารถกอล์ฟมารับ เรามัน VIP
ใช่แล้วทีนี้พอเอารถก๊อฟมารับปุ๊บเขาก็เอาไปส่งแล้วก็เหมือนแบบเขาวอว่าเอ้ยมีคนไข้มีคนเจ็บ
ไม่ที่ฮาก่อนคืออะไรป้ายามอ่ะเขาถามว่ามาติดต่ออะไรครับแล้วไอโอมันบอกว่าพอดีเพื่อนปวดท้องครับลงมาแล้วก็หายปวดท้อง
เพื่อนปวดท้อง ไปลอยกระทงจุดให้เลย ครับผม เดี๋ยวเราพักไปก่อนเรามาลอยกระทงกันก่อน
ขอให้เราเรียนจบ
ขอให้เรา
ขออย่างเดียวเลย
ขอให้เราอย่า
อย่าหลงทาง
หลงทาง
ไปเรา ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
นึกว่าจะ
ครับก็นี่กระทงของเรานะครับ
ไม่ต้องใส่เงินมันเดี๋ยวมันก็จมน้ำ
ตาม
ไม่เราใส่ตามหลักหน่อยไหม
เฮ้ยเราอธิษฐานเอาไปลอยเลย
ใส่คนละเหรียญ
ไม่ต้องใส่
อ๋อไม่ต้องใส่เหรอ
กูใส่แล้วไม่เป็นไร
ปล่อยมันคนเดียว
โอเค
อยากมีผัวขอให้มีผัวแล้วก็ขอให้
มีแฟนเหมือนกันค่ะขอให้รวยๆไม่ต้อง
ขอให้เรียน
ขอให้เรียนจบขอให้พวกเราทั้งหมดเรียนจบภายใน4 ปีขอให้ทุกคน
ขอให้ไม่หลงด้วย
ขอให้
แล้วก็ขอให้เขารักกูด้วย
ขอให้มีแฟน
มีแฟน
ขอให้ได้เกรดเอ
ขอให้มีแฟนเหมือนกันค่ะอยากมีแฟนมากเลยค่ะขอให้มีแฟน
อธิษฐานเยอะจังวะ
กระทงหดแล้วมั้ง
ขนาดนี้
ไปลอย
ไปครับไปครับ
มึงไม่เขียนแล้วหย่อนลงไม่ได้หรอ
จับพัดไว้
นะครับ
จับต่อกันจับต่อ
จับต่อกันจับต่อกันไม่ถ้าสมมุติว่าหล่น
ไม่เผื่อพัดตกไม่
พัดตก
เผื่ออะไร
นี่ครับเราจับด้วยกันครับ
ของกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยแล้วเรา
สนุกมีขาเดินกลับมา
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ นี่คือกระทงที่เราดันด้นมานะครับ
เราจริงอยากให้กระทงไหลกลับมา
สักพักเอ้ยกระทงไม่หยุดเลย ข้าวเล่าต่อข้าวเล่าต่อ
เล่าต่อนะทุกคนก็คือมันอะไปบ่นไอ้บ่นเฟิร์นเว้ยว่าเฟิร์นมึงอะปวดท้องแล้วพอกูถึงโรงพยาบาลปุ๊บมึงก็หายปวด แล้วตอนที่มันไม่ใช่เรื่องเลยกูนั่งขำตัวสั่นกับเฟิร์นแล้วก็พัดสองคนอยู่ข้างหน้าเหี้ยแล้วเหี้ยกว่าอะไรว่ายามาโทรบอกหมอหมอครับมีคนไข้พอรถกอล์ฟจอดปุ๊บหมอกระดกตูด
คือแบบแล้วทีเนี้ยก็เลยไปสารภาพกับพี่ยามตรงๆว่าพี่ครับคือพูดตรงๆนะผมปวดฉี่อะไรเงี้ย
คือหมอกระดกตูดมาตรวจพวกกูแต่อีโอกระดกตูดไปฉี่
นั่นแหละก็เลยแบบว่าพี่ยามเขาก็พาไปก็จบเรื่อง
แล้วคือฉันก็โลกเพราะว่าอะไรอีโอบอกฉันปวดท้อง
นะครับ
มีการบอกพอมาถึงโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ปวด
คือแบบว่าพยายามเตรียมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เรื่องก็จบโดยการที่เราก็ได้ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวยังเล่าไม่จบมันยังอีกยังเล่าไม่จบที่พีคกว่านั้นก็คือเราก็พอเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะไปเติมน้ำมันต่อ แต่ เราก็หลงนะครับแล้วทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไร
เส้นทางเปลี่ยน
เส้นทางเปลี่ยนไม่นิดเยอะเยอะอยู่ <laughs> นะครับก็จนแบบถามพี่ข้างทางคือความโชคดีของวันนี้คือเรามีแบบ
เราเจอคนน่ารักมาก
แล้วเราก็ถึงเห็นแบบสวนลุมอยู่ตรงข้ามก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปสวนลุมแล้วกันไม่ไปละอาลีนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับแบบความประจนภัยในวันนี้จริงๆมันมีเรื่องรายละเอียดแบบเจาะลึกว่าเอ้ยทำไมเราตอนแรกเราจะไปที่วัดพุทธไม่ใช่หรอแล้วทำไมเรามาไอคอนแล้วทำไมเราไป ต่างๆนะครับ ก็จบแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไป
บ๊ายบายค่ะตัวบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก้อนค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง OVP ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
ซึ่งเราจะไปลอยกระทงกันแต่ว่าเจ้าของช่องปวดฉี่
เลยเข้าโรงพยาบาลตอนนี้รถกำลังมารับ
ก็เลยเดินรถเข้ามาในโรงพยาบาลที่แบบหรูมากแต่ว่าทางเข้านะคะเข้าไม่ได้ค่ะยามบอกว่า ต้องรอรถกอล์ฟ
แล้วคือสภาพ
ขับมาไกลมากแบบไกลมากจากที่จะไปลอยกระทงเพื่อมาหาปั๊มเว้ย
เนี่ยคือนั่งรถกอล์ฟมาใช่ไหมแล้วยามถามว่ามาติดต่อ
มาติดต่ออะไรครับ
โอก็พูดว่า ผมพาเพื่อนมาเพื่อนปวดท้อง
แล้วก็มีคนในเฟิร์นบอกว่าไอ้เฟิร์นเหี้ยแบบว่ามาถึงโรงพยาบาลแล้วแล้วมึงก็บอกว่าหายแล้ว
แล้วคือแบบ ยามใช่ไหม
ยามโทรหาหมอ เตรียมหมอด้วยค่ะแบบคนไข้ปวดท้อง
พ่อลุง ไอโอบอกว่า ผมขอพูดความจริงเลยนะครับ
จริง ลุงไม่ยุ่ง ยามพาวิ่งมาเข้าห้องน้ำ
ใครปวดฉี่ไปเลยนะ
ผู้ร่วมชะตากรรมและอีโอยงนี่ค่ะ
สรุปว่าไม่มีคน